สวัสดีค่ะท่านผู้ชมเห็นหน้ากันทางช่อง 9 อสมทในช่วงเวลานี้นะคะแสดงว่าเวลานั้นผ่านไป 1 เดือนแล้วค่ะเพราะว่าเราจะพบกันเดือนหนึ่งครั้งหนึ่งกับบ้านของเรานะคะทุกพุธที่ 2 ค่ะโดยการสนับสนุนของวัดหลวงพ่อสดธรรมกายารามจังหวัดราชบุรีวัดอินทรวิหารบางขุนพรหมวัดสัทธาธรรมสมุทรสงครามแล้วก็วัดวิสิตบุญญาวาสพุทธมณฑลสาย 2นะคะรวมทั้งมหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัยแล้วก็ภาคเอกชนค่ะบริษัทคันกี่น้ำเต้าทองจำกัดนะคะที่ต่างเล็งเห็นถึงความสำคัญของพระพุทธศาสนาแล้วก็ต้องการให้ชาวพุทธนั้นได้ค้นพบทางสว่างของชีวิตค่ะค่ะก็เพิ่งออกพรรษากันได้ไม่กี่วันนะคะซึ่งประเพณีที่เรานิยมทำกันในวันนั้นก็คือการตักบาตรเทโวโรหณะนะคะหรือเรียกกันสั้นๆว่าการตักบาตรเทโวค่ะจะเป็นการใส่อาหารสดอาหารแห้งก็ได้นะคะซึ่งถือว่าเป็นการทำบุญใหญ่กันครั้งหนึ่งในช่วงหลังออกพรรษาแล้วนะคะอย่างที่วัดหลวงพ่อสดธรรมกายารามจังหวัดราชบุรีเมื่อวันที่ 3 ตุลาคมที่ผ่านมาค่ะก็มีประชาชนชาวราชบุรีนับร้อยทีเดียวนะคะที่ไปเข้าแถวใส่บาตรกันแล้วก็ยังได้รับศีลรับพรแล้วก็รวมทั้งรับทราบถึงความสำคัญของการตักบาตรเทโวจากพระภาวนาวิสุทธิคุณท่านเจ้าอาวาสด้วยค่ะ
เจริญสุขเจริญพร ญาติโยมสาธุชนทุกท่าน คำว่า เป็นวันมหาปรณานั้น หมายความว่า เมื่อพระภิกษุ สงฆ์อยู่จำพรรษา ด้วยกัน ครบไตรมาสคือครบ เวลา3 เดือนแล้ว ก่อนจะแยกย้ายกัน ไปปฏิบัติ ศาสนกิจ ทั้งหลาย ก็จะ กระทำปวารณาต่อกันว่า ถ้าว่า พระภิกษุ หรือสงฆ์ นี่หมายถึงพระภิกษุซึ่งเป็นรายบุคคล หรือสงฆ์ เป็นองค์เป็นคณะ เห็น ภิกษุใดโดยเฉพาะอย่างยิ่งคือตัวของพระภิกษุเอง โดยการเห็นก็ตาม โดยการได้ยินได้ฟังก็ตาม หรือรู้สึกรังเกียจว่า จะประพฤติปฏิบัติ ไม่ถูกต้องตามพระธรรมวินัย อย่างไรก็ตาม ก็ขอปรณาต่อกันว่า ขอท่าน ได้โปรดเมตตา อนุเคราะห์ ช่วยชี้แนะ ความบกพร่อง ในพระธรรมวินัยนั้น ให้ด้วย เมื่อเข้าใจแล้ว คือเห็นความผิดนั้นแล้ว ก็จะได้กระทำคืน หมายความว่า จะได้ปรับปรุงแก้ไขกระทำให้ดีต่อไป นี่ปวารณาต่อกันอย่างนี้ หมดทั่วทั้ง วัดนั่นแหละ จึงชื่อว่ามหาปวารณา ในวันมหาปวารณาซึ่งเป็นวันสุดท้าย ของ การอยู่จำพรรษาของพระภิกษุสงฆ์นั้น มีความสำคัญ ในอดีต เมื่อสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ยังทรงมีพระชนชีพอยู่ ภายหลังจากได้ ตรัสรู้พระอนุตตรสัมมาสัมโพธิญาณ เป็นสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า และ ได้ออก เผยแผ่ พระสัทธรรมของสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ที่ได้ตรัสรู้ ด้วยดี ตลอดมา ถึงพรรษาที่7ในพรรษาที่7นั่นแหละ พระพุทธองค์ ได้ทรงแสดง ยมกปาฏิหาริย์ คือ ทรงแสดงปาฏิหาริย์เป็นคู่คู่ ให้เป็นที่อัศจรรย์ ซึ่งพระองค์ไม่ทรงแสดงพร่ำเพรื่อ แต่ได้ถูกพวกนอกลัทธิศาสนาคุกคาม เบียดเบียน โอ้อวด ทับถมว่า ลัทธิ ของ เขาเหล่านั้น จึงจะมี อิทธิปาฏิหาริย์ได้ พระองค์ได้ทรง สงบ มาตลอด แล้วก็มารวมยอด แสดงยมกปาฏิหาริย์ ในพรรษาที่7ถ้าจะกล่าวภาษาชาวบ้านว่าของจริงอยู่นี่ ทำได้เป็นได้อย่างนี้ เมื่อทรงแสดงยมกปาฏิหาริย์แล้ว ได้ทรงตรวจดู ว่า สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า องค์ก่อนๆ เมื่อทรงแสดงยมกปาฏิหาริย์แล้ว เสด็จไปจำพรรษาที่ไหนเนาะ ทรงเห็นเป็นธรรมเนียม ของพระพุทธเจ้าทั้งหลายในอดีตว่า เมื่อได้ทรงแสดงยมกปาฏิหาริย์แล้ว จะเสด็จ ไปจำพระพรรษา ในภพดาวดึงส์ คือ ในเทวโลก ชั้นดาวดึงส์ เมื่อพระองค์ทรงเห็นอย่างนั้น จึงตั้งพระทัย ที่จะเสด็จไปประทับ เพื่อจำพรรษา ในภพดาวดึงส์ เพื่อโปรดพุทธมารดา สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงเห็น พระคุณอันยิ่งใหญ่ ของพระมารดา ก็รำลึก ถึงพระคุณและ จะตอบแทนพระคุณ พระมารดา โดยการ เสด็จไปจำพรรษา ในภพดาวดึงส์เพื่อที่จะ แสดงพระอภิธรรมทั้ง7คัมภีร์ โปรดพุทธมารดา โดยเสด็จประทับอยู่ณ บรรทุกัมพลศิลาอาสน์ เป็นพระแท่นใหญ่ ในภพดาวดึงส์ และ เทวดาก็ได้ อัญเชิญพระมารดาเสด็จลงมาจากชั้นดุสิตเทวโลก มาทรง ฟังพระธรรม คือพระอภิธรรม7คัมภีร์ ตลอดการ3 เดือน นั่นแหละ จนถึงวันสุดท้าย ของวันอยู่จำพรรษา จึงเสด็จลงจากชั้นดาวดึงส์เทวโลก มาลงที่ ประตูนคร หรือประตูเมืองชื่อว่าสังกัสสะ ในโอกาส ที่สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า เสด็จจำพรรษาอยู่ชั้นดาวดึงส์เทวโลกนั้น ก็ได้มีพระมหาเถระ เช่นพระมหาโมคคัลลานะเป็นต้น ได้แสดงธรรม โปรดญาติโยมทั้งหลายตลอด ไตรมาส เพราะว่าญาติโยมสาธุชนเมื่อ ได้มาชมยมกปาฏิหาริย์แล้ว ได้เห็นแม้กระทั่ง สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเสด็จ ยังชั้นดาวดึงส์เทวโลกจนลับสายตา มีความรู้สึกว้าเหว พระมหาเถระเช่นพระมหาโมคคัลลานะจึงได้แสดงธรรม โปรดญาติโยมตลอดญาติโยมทั้งหลายก็นำภัตตาหารมาเลี้ยงพระ ตลอดไตรมาส และเมื่อถึงวันสุดท้าย ความจริงพระองค์นั้นได้ตรัสบอกกับพระมหาโมคคัลลานะล่วงหน้าเป็นเวลา7 วัน ว่าจะเสด็จลงจากชั้นดาวดึงส์เทวโลก ญาติโยมทั้งหลายพระมหาเถรานุเถระ มีพระสารีบุตรเป็นต้นที่อยู่ที่สังกัดนครก็ได้มาเตรียมพร้อม รอรับเสด็จอยู่ พระองค์ได้เสด็จมาโดยบันไดแก้ว และมี จอมเทพ และท้าวมหาพรหม ส่งเสด็จ ทาง บันไดทองบันไดเงินเป็นต้น เมื่อเสด็จมาแล้ว ญาติโยมสาธุชน ก็ได้ประกอบการบุญการกุศลมีทานกุศลเป็นต้น พร้อมทั้งรักษาศีลเจริญภาวนาธรรม ดังนี้เป็นต้นในสมัยนั้น พระพุทธองค์ เสด็จลงมานั้น ด้วยพุทธานุภาพได้ทรงกระทำให้สัตว์โลกทั้งหลาย ได้เห็นกันตลอดหมด ทั้งภพสามคือกามภพรูปภพอรูปภพ เรียกว่าเห็นตั้งแต่ชั้นพรหมอรูปพรหมลงไปจนถึงชั้นนรก สัตว์โลกเห็นกันหมด จึงชื่อว่า วันพระเจ้าเปิดโลก และมีชื่อเป็นภาษาบาลีว่าเทโวโรหณะ มีการทำบุญตักบาตรในวันนั้น และก็ถือเป็นธรรมเนียม ในการทำบุญตักบาตร ในวันเทโวโรหณะนั่นแหละ คือ วันขึ้น15ค่ำเดือน11อันเป็นวัน มหาปวารณานั่นเอง แต่ว่า ขนบธรรมเนียมประเพณีได้เพิ่มเติม ขึ้นมาว่า ในวันรุ่งขึ้นอีกวันหนึ่ง ตรงกับวันแรม1ค่ำเดือน11คือเหมือนกับวันนี้ จัดเป็นวันมหาปรณา ขออภัยจัดเป็นวันเทโวโรหณะ ก็พากันมาทำบุญตักบาตร เป็นการบำเพ็ญทานกุศล และรักษาศีลเจริญภาวนา เพื่อความสุขความเจริญในชีวิตสืบต่อไป เพราะฉะนั้นวันนี้จึงมีความสำคัญอย่างนี้ท่านทั้งหลายจึงได้มาอย่างนี้
ก็ได้รับฟังกันแล้วนะคะถึงความสำคัญของวันตักบาตรเทโวโรหณะค่ะหรือเรียกกันว่าวันพระเจ้าเปิดโลกนะคะหลังจากที่ทรงจำพรรษาอยู่บนสวงสวรรค์แล้วก็ลงมายังโลกค่ะซึ่งนี่ก็เป็นบรรยากาศการตักบาตรเทโวของชาวพุทธของชาวจังหวัดราชบุรีนะคะที่วัดหลวงพ่อสดธรรมกายารามอำเภอดำเนินสะดวกจังหวัดราชบุรีค่ะ
วัดหลวงพ่อสดธรรมกายารามอำเภอดำเนินสะดวกจังหวัดราชบุรีซึ่งได้รับการ จัดตั้งขึ้นเป็นสำนักปฏิบัติธรรมประจำจังหวัดราชบุรีแห่งที่1กำหนดที่จะจัดการอบรมพระกรรมฐานรุ่นที่ 42 ระหว่างวันที่ 1 ถึง 14 ธันวาคมศกนี้ โดยเฉพาะอย่างยิ่งใน 7 วันแรกนั้นจะเป็นการเจริญภาวนาหรือเจริญจิตภาวนาเพื่อถวายพระราชกุศลแด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเนื่องในมหา พิธี พระราชพิธีมงคลสมัย เฉลิมพระชนมพรรษา เราจะเจริญภาวนาธรรมกันเป็นเวลา 7 วันเพื่อถวายพระราชกุศลแด่พระองค์ท่านและหลังจากนั้นอีก 7 วันก็เป็นระยะเวลาของการเพิ่มพูนความรู้ และก็เพิ่มพูนประสบการณ์ในการศึกษาและปฏิบัติธรรม คือสมถวิปัสสนากรรมฐานตามแนวสติปัฏฐาน 4 ให้ มีความรู้มีความเข้าใจมีประสบการณ์และช่วยในการกำจัดกิเลสเหตุแห่งทุกข์ ดำเนินชีวิตไปแต่ในทางเจริญรุ่งเรืองและสันติสุขแต่อย่างเดียว เราจะได้ปฏิบัติต่อไปอีก 7 วันรวมเป็น 14 วันเพราะฉะนั้นจึงขอเชิญชวนสาธุชนทุกท่านพุทธบริษัททั้งหลาย ทั้งพระภิกษุสามเณรอุบาสกอุบาสิกา มาศึกษาและปฏิบัติธรรมได้ระหว่างวันที่ 1 ถึง 14 ธันวาคม สำหรับ ท่านที่เดินทางจากต่างจังหวัดหรือชาวกรุงเทพมหานคร พระภิกษุสามเณร ก็สามารถที่จะไปขึ้นรถรับส่งได้ที่จะจัดรอรับส่งอยู่ณ ปากทางเข้าวัดสะเกศราชวรมหาวิหารหรือวัดภูเขาทอง ในวันที่ 30 พฤศจิกายนเวลา 13 นาฬิกาแต่ถ้าท่านใด สามารถที่จะเดินทางมาโดยตรงได้ก็ขอเชิญขออาราธนามาได้ทุกท่าน ขอความสุขสวัสดีจงมีแด่ท่านผู้ฟังทุกท่านเจริญพร
ตอนนี้ก็ใกล้จะถึงเดือนธันวาคมแล้วนะคะ ซึ่งทุกปีทางวัดหลวงพ่อสดก็จะจัดการอบรมศีลสมาธิและก็ปัญญาในแนวสติปัฏฐาน 4 ค่ะ ซึ่งในช่วงเดือนธันวาคมนะคะ 1-14 ธันวาก็จะมีการจัดใหญ่กันครั้งหนึ่ง นุ่งขาวห่มขาวถือศีลกัน เพราะฉะนั้นหากว่าท่านผู้ชมท่านใดหรือว่าหน่วยงานหน่วยใดนะคะที่สนใจจะมาร่วมปฏิบัติธรรม 14 วันดังกล่าวนั้นนะคะ ก็มาติดต่อกันได้ล่วงหน้าที่วัดค่ะ ถือว่าจะได้ถวายเป็นพระราชกุศลแด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษากันด้วยนะคะ ช่วงนี้เราพักกันสักครู่หนึ่งค่ะ